สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีฟรถมือสองนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับลีฟเพชรยนต์ วันนี้ผมมี Civic FC 3 คันนะครับ มีทั้งตัว 1.8 E แล้วก็ตัว 1.8 EL นะครับ มีปี 19 แล้วก็ปี 20 นะครับ มาดูคันแรกกันก่อนเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว 1.8 E นะครับ ข้างในจะเป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้ปี 19 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 529,000 บาท เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีเดิมของโรงงานเลยนะครับ รับประกันคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ ตัว E เนี่ยจะให้มาเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็จอจะเป็นจอขนาดเล็กหน่อยนะครับ ฟังก์ชันโดยรวมนะครับจะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันจะมีแตกต่างเป็นบางส่วนนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ดูสภาพภายในนะครับ เบาะผ้าเนี่ยสะอาดนะครับ เบาะไม่มีขาดแน่นอน สภาพฟองน้ำแน่นๆครับ ผ้าตึงๆนะครับ ไม่เหี่ยวไม่ย่นนะครับ สภาพภายใน ตัวนี้ให้ยางเป็นกู๊ดเยียร์นะครับ แม็กขนาด 16 นิ้วนะครับ ยางเป็นเบอร์ 215/55 นะครับ ยางเนี่ยปี 2023 นะครับ ก็ใช้ต่อได้อีกยาวนะครับสำหรับคันนี้ตัว 1.8 EL นะครับ 529,000 บาทนะครับคันนี้เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนิดนึง นะพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะครับ สภาพเรียบร้อยเลยพรมสักหลาดสวยงามเลยนะครับ มีล้ออะไหล่มาให้เป็นล้อกระทะนะครับ เป็นยางหน้าแคบด้วยนะครับคันนี้ นะโครงสร้างตัวถังนะสภาพเดิมๆเลยนะครับซีลทางมะพร้าวนี่นะครับของเดิมโรงงานเลย นะฮะคันนี้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะครับ สภาพฝากระโปรงฝาแท้ฝาเดิมนะครับ พรมสักหลาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะครับคันนี้ มาดูคันที่2นะครับคันนี้เป็นตัว 1.8 EL นะครับตัว EL เนี่ยจะให้ข้างในเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็มี Honda Lane Watch มาให้นะครับ ตัวสีจะเป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกันเลยนะครับทั้งตัว E ด้านขวามือนะแล้วก็ตัว EL นะครับสีเดียวกันสีบรอนซ์เงินแต่สิ่งที่เพิ่มมาจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับสำหรับตัว EL มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามี Honda Lane Watch นะครับที่ด้านซ้ายนะครับภายในก็จะเป็นเบาะหนังหน้าจอจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ตัวนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ เบาะหนังนะครับสภาพสวยเบาะไม่มีขาดฟองน้ำแน่นๆนะครับ หนังนี่ตึงๆนะครับตัวเบาะคอนโซลสวยนะริ้วรอยไม่มีเลยนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับสภาพสวยเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะแผงประตูสวยแน่นอนครับ ริ้วรอยไม่มีนะครับ ตรงนี้ Honda Lane Watch นะครับเฉพาะตัว EL นะครับตัว E จะไม่มีให้นะครับ ด้านข้างนะครับสีสันไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะสภาพสวยนะครับเดี๋ยวเปิดท้ายรถดูหน่อยหนึ่งนะครับ สภาพท้ายรถนะครับสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับพรมสักหลาดสภาพดีๆนะครับ ชุดเครื่องมือมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับ มีมาให้แล้ว ตรงนี้เป็นซีลทางมะพร้าวสภาพเดิมโรงงานเลยนะครับ รถไม่เคยชนท้ายมาแน่นอนนะครับฝากระโปรงของแท้ของเดิมนะครับกระจกเป็นแท้เดิม Honda ทุกบานนะครับ คันนี้ เม็ดองเม็ดอาร์คนะสภาพสวยนะครับ ตัวนี้จะให้มาเป็นแม็กสีเทาแล้วนะครับ ยางเป็นกู๊ดเยียร์นะครับขนาด 215/55 แม็กขอบ 16 นะครับ สำหรับคันนี้นะครับยางปี 23 เหมือนกันเลยนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะคันนี้ กุญแจ keyless นะครับปุ่ม push start นะครับสำหรับตัว EL พวงมาลัยหุ้มหนังสภาพสวยนะริ้วรอยไม่มีนะครับ มาดูคันที่ 3 บ้างนะครับคันนี้เป็นตัว 1.8 EL นะครับปี 2020 นะครับขออภัยคันเมื่อกี้ยังไม่ได้แจ้งราคานะคันนี้ 559,000 บาทนะครับปี 19 นะ คันแรก 529,000 นะครับคันที่ 2 คันนี้ 559,000 นะครับส่วนคันที่ 3 นะครับคันนี้ 629,000 นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นปี 2020 ใหม่กว่าปีหนึ่งนะครับเป็นตัว EL นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วนะครับ ลองดูภายในนะครับสำหรับคันนี้ 629,000 นะครับ ตัว EL นะครับก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง Multifunction นะครับ ระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติก็มีมาให้แล้วนะครับปุ่ม Push Start นะเบาะเป็นเบาะหนังนะครับสภาพสวยแน่นอนไม่มีขาดนะครับหนังยังไม่ค่อยย่นเท่าไหร่นะครับ นะสภาพยังสวยๆอยู่นะครับรถปี 20 นะครับคันนี้รถ 5 ปีแผงประตูสวยนะครับคอนโซลหน้าริ้วรอยไม่มี นะแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้เบรกโฮ นะครับเดี๋ยวดูเบาะหลังหน่อยนะครับสภาพเป็นยังไงบ้าง เบาะหนังสีดำสภาพหนังสวยนะครับ หนังตึงๆเลยเรียบๆด้วยนะครับ หนังยังไม่ย่นนะ นี่สภาพเบาะหลังนะครับ แผงประตูริ้วรอยไม่มีนะครับ กระจกเนี่ยติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วเป็นกระจกแท้ตัวของ Honda ทุกบานเลยนะครับ ลองโฟกัสให้ดูนะครับ กระจก Honda นะฮะทุกบานนะครับ กระจกแท้กระจกเดิมเลย โครงสร้างตัวถังสภาพเดิมครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำสีเดิมจากโรงงานนะครับ นะ ฝากระโปรงท้ายสภาพสวยๆเลยนะครับ เม็ดองค์เป็นอาร์คนะฮะสภาพของเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ตัวพรมสักหลาดสภาพยังดีอยู่นะครับ ล้ออะไหล่มีมาให้แล้วนะครับ พร้อมชุดเครื่องมือนะครับ แม่แรงชุดถอดล้อนะฮะ ซีลทางมะพร้าวนะครับ ตรงนี้สภาพเดิมโรงงานแน่นอนนะครับคันนี้ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 3 คันนะ Civic FC นะครับที่สภาพพร้อมขายแล้วนะครับ อยู่ที่เพชรยนต์มีคันนี้นะครับ 659,000 นะครับ ขออภัยครับ629,000 นะครับ ปี 2020 นะ คันนี้ 629,000 ปี 2020 1.8 EL นะครับ คันนี้ ปี 19 1.8 EL นะครับ 559,000 บาท แล้วก็ 1.8E คันนี้ครับ 529,000 ปี 2018 สนใจคันไหนนะครับ เบอร์โทรขึ้นไว้ให้แล้วติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ลิฟเพชรยนต์นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ